ดีครับดีครับพี่รุ่ง
เด็กมันอ่อนอดใจอ่อนไม่ไหวตาแข็งใจยังเผลอไป กับเด็ก ขาวเหมือนนุ่นแถมยังหุ่นถูกสเปคต้องเสียค่า เด็กตัวเล็กๆเนื้ออ่อนๆเด็กมันอ่อนใจอ่อนไม่ไหว ต้องทุ่มเข้าไปไม่นึกเสียดาย เงินก่อนอยากได้อะไรหามาให้ บังอ่อนทั้งสร้อยทองของผ่อนแล้วค่อยคิดถอนต้นทุน น้ำขึ้นเมตักช้านักเดี๋ยวน้ำก็ลงความรักไม่มั่นคงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง มันเล่นหุ้น มีเด็กมาอ้อนเนื้ออ่อนๆอกอุ่นใครจะไม่ กล้าลุ้นถ้าเป็นคุณคุณก็ไม่ปล่อย เด็กมันอ่อน อดใจอ่อนไม่ไหว ต้องรีบตัดใจ คิดทำอะไร สักหน่อย ถึงช้าไปจะต้องเสียใจนั่งหน้าใจ เมื่อเด็กมาวอนอ้อนบ่อยๆแล้วใครจะปล่อยให้ หลุดมือ